ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ บทที่2 คับอกคับใจ ฉัตรวี กำลังเดินออกจากลิฟต์ พอเห็นข้อความของเพื่อนรัก คนที่นั่งรออยู่ในรถแท็กซี่ จึงเงยหน้าขึ้น มองไปยังประตูทางออกคอนโดมิเนียมหรู แล้วฉีกยิ้ม จนกระทั่งคุณหมอเพื่อนรัก เปิดประตูรถเข้ามานั่งข้างๆ ไอออน คิดถึง เออ ฉันก็คิดถึงแก หลังจากนั้น สองเพื่อนรักก็กอดกันกลม พร้อมอัปเดตชีวิตช่วง1 เดือน ที่ไม่ได้เจอกันในระหว่างที่รถยนต์ส่วนบุคคลได้เคลื่อนตัวออกจากที่พักอาศัย ย่านพระราม 9 มุ่งสู่ถนนสุขุมวิท เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางตามแอปพลิเคชันนำทาง ว่าแต่สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ คุณว่าที่ด็อกเตอร์ ได้ยินเพื่อนเรียกแบบนี้ คนไปไม่ถึงดวงดาว ได้แต่กรอกตา ทำหน้าเหนื่อยหน่าย ว่าที่อะไรล่ะ ยังไม่ทันสมัครเรียน แม่ก็ลากฉันกลับบ้านแล้ว เซ็งยังไม่อยากกลับ ทำไมแม่ไม่เข้าใจปราง แม่เข้าใจ ถ้าแม่ไม่มีเงินส่งเสีย ปริยฉัตรและฉัตรวี เป็นเพื่อนรักกันมานาน คบกันตั้งแต่เรียนประถมศึกษาที่จังหวัดเพชรบุรี จนกระทั่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันที่กรุงเทพ ในระหว่างที่ฉัตรวีเรียนแพทย์ ปริยฉัตรซึ่งจบปริญญาตรีก่อน จึงเดินทางไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งความตั้งใจของเธอคืออยากไปต่อให้สูงที่สุด แต่พอจบปริญญาโท กลับถูกคุณแม่เรียกตัวกลับมาทำงานที่ประเทศไทย โดยอ้างว่ามีปัญหาเรื่องเงิน ตอนแรกลูกสาวจอมดื้อจะทำเป็นหูทวนลม เพราะการเรียนของเธอในอนาคตไม่จำเป็นต้องใช้เงินของท่านเลยสักนิด มีทุนเพื่อทำวิจัยจากมหาวิทยาลัยมากมายให้สมัครเข้าชิง แต่เพราะความสงสัยคนที่ไม่เคยมีปัญหาชีวิต อย่างคุณนายปกฉัตรกลับบอกว่าครอบครัวกำลังตกอับ คุณแม่โกหกหรือเรื่องจริง เรื่องนี้สิจะต้องกลับมาสืบให้แน่ใจ ว่าที่ด็อกเตอร์สาวเลยจำใจพักอนาคตไว้ก่อนชั่วคราว และกลับมาจับโป๊ะคุณนายแม่ให้ได้คาหนังคาเขา เพื่อต่อไปท่านจะได้เลิกงอแงกับชีวิตเธอสักที เฮ้ย แกว่าแม่ฉันโกหกไหมวะ เป็นคุณนายมาตั้งนาน จู่ๆก็ดันถังแตกซะงั้น แตกถึงเวลาซะด้วย ยังไง จริงสิ ฉันยังไม่ได้เล่าให้แกฟังนี่นา ตั้งแต่แกบอกจะกลับไทยกระทันหัน นี่ปรางของเราก็หายไปเลยโผล่มาอีกทีชวนเพื่อนตั้งวงดริงที่เอกมัยนี่แหละค่ะ ไอ้บ้าก็คนมันเครียดนี่นา ไหนมันยังไงแม่แกเล่นการพนันปะเนี่ยรวยอยู่ดีๆก็จนมีทางเดียวเท่านั้นล่ะที่จะสูบเงินจนหมดตัวได้ ฉัตรวีเอามือป้องปากแล้วกระซิบชิดกกหูเพื่อนรักเพราะไม่ต้องการให้คนนอกรู้ถึงสถานะทางการเงินของพวกเธอ ไม่คุณนายไม่มีความสามารถทางด้านนี้แกกับฉันก็ว่าไปอย่าง อย่าก็ตอนอยู่หอแค่ตั้งวงเมาส์วงเล่ามันไม่ครบสูตรทำไมคิดเลขเนี่ย <laughs> เออเข้าเรื่องแกจำป้านาราได้ไหมเพื่อนสนิทคุณนาย อ๋อแม่พี่ชายสุดหล่อของแก ตอนเรียนมหาวิทยาลัยฉัตรวีเคยพบณพลอยู่บ้างแต่ก็รู้จักกันเพียงผิวเผินเท่านั้นส่วนใหญ่คุณหมอสาวจะรับรู้เรื่องราวของชายหนุ่มผ่านการบอกเล่ามากกว่า แม่พี่พลตั้งแต่เล็กจนโตฉันโดนผู้ใหญ่จับคู่มาตลอดก็คิดแหละว่าเป็นแค่เรื่องขำๆของคนแก่พอช่วงที่เราเรียนมหาวิทยาลัยพี่เขาก็หายไปเลย แต่ตอนนี้หนังรักบทเก่าของคนแก่กำลังจะกลับมารีรันงั้นสิ ใช่ตอนคุณป้าไปเยี่ยมฉันเมื่อหลายเดือนก่อนท่านเหมือนจะมาเรียบๆเคียงๆเรียบๆเคียงๆว่า ฉัตรวีเลิกคิ้ว ได้ติดต่อพี่เขาหรือเปล่าพี่เขากลับมาทำงานให้คุณป้าแล้วนะอยากให้น้องปรางมาช่วยดูแลพี่เขาหน่อย โอ้แล้วแกว่าไง ฉันเหรอก็ได้แต่ยิ้มเก้อๆไปถ้าบอกว่าไม่อยากทำจะดูหักหาน้ำใจท่านเกินไป แต่สุดท้ายฟ้าก็ผ่าลงกลางชีวิตแกจนได้สินะ ใช่ ฉันว่าแม่ฉันกับเพื่อนเขาสมรู้ร่วมคิดกันแน่ๆแก ปริยชัดทำเสียงอ้อนเหมือนเพื่อนจะช่วยอะไรได้อย่างนั้น ดูทำเสียงเข้าแต่แกก็กลับมาแล้วนี่แสดงว่ามีแผนในใจแล้วจะกลับมาจับโป๊ะคุณนายนี่แหละแต่ฉันไม่อยากไปทำงานที่แอดไลน์นี่นาเลือกได้อยากทำที่ทาดากรุ๊ปมากกว่าวันไหนเข้าไปเหยียบแอดไลน์ต้องโดนตราหน้าว่าเป็นเด็กเส้นแน่ๆบอกเขาไปสิเนี่ย ว่าที่นายหญิงไม่ใช่เด็กเส้นที่ไหน ตบปากไอ้อ้อนฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้แบบไอ้พี่บ้านั่น คนหล่อแถมรวยสเปคสาวๆเลยจ้า แกก็หนึ่งในนั้นใช่ไหมล่ะกิ้วกิ้วเอ๊ะเพราะพี่วัดหน้าคล้ายพี่พลหรือเปล่านะเลยจีบแกติด จำได้ดีตอนเจอนพลครั้งแรกฉัตรวีก็ชมว่าพี่ชายของเธอนั้นหล่อมาก มองดีๆก็ไม่คล้ายนะ พี่วัดกับพี่พลน่ะชอบแต่งตัวหล่อเหมือนกันตัดผมทรงเดียวกันตัวก็แทบจะเท่ากันเขาสองคนเลยดูกลืนๆ โอ้โห ไหนบอกไม่เห็นเขานานแล้วแอบส่องมาจากอเมริกาเหรอจ๊ะ ไม่ต้องส่องก็เห็นป่ะแก๊งคุณพี่ชื่อเสียงกระฉ่อนจะตาย <laughs> ตัวจริงหล่อ confirm ได้เจอแล้วอาจจะติดใจ แหวะเหมือนที่แกเคยติดใจอะนะ ฉัตรวีหัวเราะให้กับภาพในหัวที่ค่อยๆฉายออกมารางๆ ถ้าปรางไม่ชอบอ้อนขอนะ ปริยฉัตรรู้ว่าเพื่อนแค่พูดเล่น แต่ก็ยังเอามาแซวกันขำๆจนถึงทุกวันนี้ อัตชัยแล้วจะทำไมห่วงพี่พลเหรือจ๊ะน้องปรางแหวะเป็นเมียอีพี่พลไมเกรนขึ้นหัวทุกวันชัวร์กลัวได้ตามเก็บบ้านเล็กบ้านน้อยคุณเขา อันนี้ก็เวอร์เขายังโสดก็อยู่ในโหมดหาคู่ไปเรื่อยๆไหมล่ะ โอ้ยขอให้คุณพี่เจอเร็วๆเถอะค่ะคุณป้าจะได้เลิกมาจีบฉันสักที จอดตรงนี้เลยไหมครับ เสียงคนขับรถขัดจังหวะ สองสาวจึงพักบทสนทนาเอาไว้แล้วรีบลงจากรถ เดอะแก๊งยังไม่มีใครมาเราไปนั่งดื่มอะไรเบาๆรอก่อนละกัน ฉัตรวีเอ่ยขณะเห็นข้อความในกลุ่มแชท ปริยฉัตรพยักหน้าพร้อมก้าวตามเพื่อนรักและพนักงานของร้านไปยังโต๊ะที่ถูกจับจองเอาไว้ก่อนแล้วสองสาวสั่งเพียงเครื่องดื่มคนละแก้วก่อนต่างฝ่ายจะยกโทรศัพท์มือถือขึ้นคุยธุระของตัวเอง คุยโทรศัพท์เสร็จทั้งสองคนก็หันหน้ามาคุยกันอีกครั้ง ช่วงที่คุณพ่อพี่วัดเข้าโรงพยาบาลน่ะฉันเจอเขาบ่อยๆ พี่พลน่ะเหรอเขาจำแกได้ไหม ไม่ได้ รู้แค่ว่าฉันเป็นแฟนพี่วัดคือฉันยังไม่มีโอกาสทำความรู้จักครอบครัวของพี่วัดอย่างเป็นทางการน่ะแต่กับอลิสน้องสาวเขาก็สนิทกันแบบเบาๆนะ อ้อเลยยังไม่ได้เมาเรื่องเก่าเล่าความหลังกันกับพี่พลว่างั้น ว่าแต่แกได้ติดต่อพี่เขาบ้างไหมอ่ะ นานแล้วที่ทั้งสองคนไม่ได้พูดถึงณพลแต่พอปริยฉัตรรู้ว่าฉัตรวีคบกับพี่ชายของเขาก็ทำเอาตกใจไม่น้อย ไม่อะอย่างที่แกรู้จู่ๆเขาก็หายไปมันเป็นความสงสัยที่แอบติดอยู่ในใจฉันเหมือนกันนะ ฉันก็สงสัยปกติเห็นอะไรอะไรกับแกไม่รู้ว่าอยากดูแลน้องจริงๆหรือชอบแกกันแน่ <coughs> คนกำลังดูดน้ำถึงกับสำลัก <laughs> แซวอะไรไม่เข้าเรื่องแกก็รู้ระหว่างฉันกับเขามันไม่ใกล้เคียงเลย คุณหมอสาวเบ้ปากรู้ว่าตอนนั้นเพื่อนไม่คิดถ้าคิดคงมาปรึกษากันแล้วแต่สำหรับคนคนนั้นฉัตรวีไม่รู้เลยว่าเขาคิดเช่นไรกับเพื่อนรักคนนี้แล้วพอพี่ชายคนนั้นหายไปพร้อมกับเหตุผลที่ว่าต้องกลับไปเรียนต่อพวกเธอก็เข้าใจเพียงแต่ติดใจเล็กๆว่าทำไมเขาถึงหายไปกระทันหันนัก เจอก็ถามสิ คงไม่สนิทเหมือนเดิมแล้วละมั้งเดี๋ยวก็สนิทเหมือนเดิมพี่เขายังไม่มีแฟนเพื่อจะเก็บไว้พิจารณา พี่วัดจ้างมาป่ะเนี่ย <laughs> ก็อย่างที่บอก ตัวจริงน่ะฮอตกว่าในรูปนะเว้ย เนื้อหอมด้วย แล้วแกจะติดใจ ไอ้อ้อน ตกลงชอบพี่หรือน้องเนี่ย <laughs> โอ๊ยแกโฆษณาชวนเชื่อไง อยากให้เพื่อนมีผัว มัวแต่เรียนอยู่นั่นแหละ ใครมาจีบก็ไม่ชอบ ตายด้านจังวะ หมอคะ ที่ผ่านมาเพื่อนยังเอาตัวเองไม่รอดเลยค่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลผู้ ถ้ามีแฟนจริง ผู้ไม่มีกิ๊กก็เลิกกันในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ความจริงแล้วการหายไปของเขาต่างหากที่ทำให้เธอรู้สึกติดค้าง พอจะสานสัมพันธ์กับคนอื่นทีไร ใจมักจะเผลอเปรียบเทียบคนใหม่กับคนในความทรงจำทุกที ไม่เห็นมีใครรู้ใจเหมือนพี่พลเลย ประโยคนี้ดังขึ้นในหัวเป็นประจำ เมื่อคนที่เข้ามาทำอะไรไม่ถูกใจ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ปริยฉัตรไม่เคยคบใครมาจนถึงทุกวันนี้ ใครกิ๊กใคร แกเอาผัวมาจากอเมริกาด้วยหรอ ไอ้ปราง พี่หญิง กรี๊ดน้องสาวเจ้ตัวจริงงามเวอร์ ไหนผัวฝรั่ง กอดน้องยังไม่พอ ยังจับร่างเพียหมุนไปหมุนมาสำรวจกันอีก ตายแกเอาผัวมาด้วยเหรอ ไหนไหนไหน เพื่อนสาวในร่างชายอีกคนก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย อายพอจะพอ ตุ๊ดก็พอ มาคนเดียวค่ะ ไม่มีผัว เมาอยู่ก็พากันมโนไปไกลเลยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณหมอสูติคนสวย เมื่อไหร่เนาะจะได้ใช้บริการ ยานิสาเม่ปาก ไม่มีผัวมาด้วยก็เงียบไปเลยไอเด็กเนิร์ดเอ้ย อ้าว เมื่อกี้นี่ยังว่าน้องสวยเวอร์อยู่เลยอ่ะ ก็สวย เห็นตั้งแต่คับ A ตอนนี้คับ B แล้วสิ คุณหมอสาวแซว พร้อมเหลือบตาไปมองอย่างร่องก้อนเนื้อ หลังเกาะอกมินิเดรสตัวสั้นของน้องรัก แจ้ <laughs> ระหว่างสั่งเครื่องดื่มเล่าสิทำไมถึงล้มเลิกโครงการนิวเอาโลซะล่ะ ปริยฉัตรถอนหายใจแล้วเล่าปัญหาชีวิตอีกครั้ง โดยที่หลักใหญ่ใจความ คือคุณแม่บอกไม่มีเงินมากพอจะสนับสนุนเธอ ฮึแต่ก็ไม่วายเอาเรื่องคุณป้ากับไอพี่บ้านนั้นมาเกี่ยว วายตาย แกเป็นคู่หมายของคุณพลน้องคุณวัดหรอ กระเทย ฟังไม่ได้สับ แค่บอกว่าตอนเด็กสนิท ตอนโตห่างกันไปนานแล้ว ฉันไม่อยากทำงานที่เนี่ย พวกแกช่วยด้วย ทำยังไงดี ทำยังไงดี ก็ตัดแม่ตัดลูกกับแม่แกไปซะ ถ้าคำขู่นี้เป็นต้นตอของปัญหา เพื่อนสาวในร่างชาย จึงแนะทางออกทางเดียวที่เป็นไปได้ ตัดแน่ล่ะ แต่ขอสืบก่อนว่าแม่ๆกำลังเล่นอะไรกัน อุ้ย คนจริง แม่นางเวอร์มา นางเวอร์กลับ สมกันจริงๆ แม่ลูกคู่นี้ ยานิสาถึงกับเอามือทาบอก รู้เลยว่า นี่แหละ คือปริยฉัตรตัวจริง เสียงจริง เอาหน้า เงินดี แถมเจ้านายหล่อ ไปลองชิมดูก่อน ไหวไม่ไหว ค่อยไปเจรจากับคุณแม่อีกที ลองชิมอะไรไม่ทราบ โอ้ยชะนีปราง ชิมงานค่ะ รูปประโยคแกไม่ได้ไปทางงานเลยค่ะกระเทย ว่าแต่แกว่าตานั่นหล่อเหรอแหละไม่เห็นหล่อตรงไหน เจ้าชู้อีกต่างหาก แน่ไม่อยู่ไทย รู้ได้ไงเขาเจ้าชู้ พี่หมอจะไปทำงานกับเขา น้องก็ต้องสอบประวัติ ส่อง Google มาแล้วสิ ฮึไอพีพล ปรางรู้จักมาทุกซอกมุม DNA แล้วค่ะ เริ่มต้นได้ดี ถือว่าเตรียมพร้อม เจว่าคุณแม่กับคุณป้าอยากดองกันจนตัวสั่นมากกว่า อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะแก ถ้าอยู่อเมริกานานกว่านี้ คนจะกลัวแกมีผัวเป็นฝรั่ง เจพูดได้ตรงความคิดมาก ก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกัน เพราะเหตุผลของแม่มันไร้น้ำหนักเกินไป ที่สำคัญ พอเหยียบเมืองไทยปุ๊บ คุณแม่และคุณป้าก็จับเธอไปถวายงานเขาปั๊บ คงหนีไม่พ้นเรื่องคลุมถุงชนแน่ ไม่มีงงไม่มีเงินอะไร โกหกสิไม่ว่า สมบัติคุณพ่อตั้งมากมาย เฮ้อ ลูกชายคุณป้าไม่มีทางยอมหรอก ว่าแต่ถ้าไม่เชื่อเหตุผลหน่อมแนมของแม่ แล้วแกกลับมาทำไมอ่ะ ฉันกลัวแม่จะมีปัญหาเรื่องเงินจริงๆสิ ไอ้เพลง ต่อให้เปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือจะแค่ 1% ก็ตาม ทุกคนพยักหน้าคล้อยตามกัน ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องพับโครงการยื่นเรซูเม่บริษัทอื่นไปเลย เพราะทางเดียวที่จะรู้ว่าพวกแม่ๆกำลังจะทำอะไร คือต้องไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเท่านั้น ก็จริงของไอ้เพลง เพื่อนพูดให้เห็นภาพขนาดนี้ เธอคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้ว วกมาที่นิสัยส่วนตัวของว่าที่เจ้านาย นางแพรวๆเรื่องสาวๆจริงนะเว้ย เจ confirm คุณหมอยันนิสาขยิบตา กระเทยก็ confirm อย่าเผลอแต่งตัว fierce fierce แบบนี้ไปทำงานล่ะ ระวังโดนฟาด วันนัดปลายตามองมินิเดรสสีดำเกาะอกปักคริสตัลวิบวับ ที่ปริยฉัตรใส่มาในวันนี้ ไม่ได้เห็นขาอ่อนฉันหรอก ร่องนมด้วย ไอออนหยาบคาย เอาจริงไม่ต้องสืบก็รู้ป่ะ ว่าคุณป้าอยากได้ลูกสะใภ้โดนแน่ไอ้ปราง แล้วทุกคนก็หันไปจ้องฉัตรวีพร้อมกัน จริง เรียกมาทำงานที่แอดไลน์ไม่พอ ยังยัดตำแหน่งเลขาให้ด้วย หวังให้ได้ใกล้ชิดลูกชายตัวเองชัดๆ ไอออนยิ่งพูด ภาพยิ่งชัด วนัสเอ่ยประโยคคล้อยตาม ถ้าตัดตำแหน่งส้มหล่นนี้ออกไป แกก็ไม่อยากทำงานกับอดีตพี่ชายกันหรอ ทำไมอ่ะ ตุดว่าดีออก ได้ข่าวว่าท่านรอง เก่งมากนะชนี แกได้ประสบการณ์ดีๆ กลับไปแน่นอน ไม่อะ แล้วทำไมไม่อยากทำที่นี่ล่ะ ลูกสาว แอดไลน์นะคะ ไม่ใช่ไก่กาที่ไหน ไม่ได้อยากเป็นเลขา น้องไม่ชอบงานเลียแข้งเลียขาใครนี่คะพี่หมอ ความจริงคือไม่อยากอยู่ใกล้เขาหรือได้แต่ให้เหตุผลเพื่อนไปอย่างนั้น งานเลขาคืองาน support งานแบ่งเบาภาระเจ้านาย ไม่ใช่งานเลียแข้งเลียขาจ้ายายปราง คนอื่นอาจจะใช่ แต่กับเฮ้ยหงุดหงิด สาวๆต่างพากันขมวดคิ้วมุ่น ก่อนวนัสจะเป็นคนรบเร้าให้เพื่อนสาวคลายความอึดอัดออกมา ฟึดฟัดอะไรล่ะชนีเล่าสิ ก็วันที่ฉันไปวางประวัติน่ะ บังเอิญได้ยินผู้ช่วยไอพี่บ้านั่น บอกฝ่ายบุคคล คัดคนสวยๆให้เจ้านายงี้ เขาพูดเล่นไหมล่ะแก ฉัตรวีแย้งแหวะ นาทีเนี้ยหนีปรางมันอคติไปหมดแล้วค่ะ กระเทยก็รู้ว่าปรางไม่ชอบ ไม่ชอบงานเลขา หรือไม่ชอบที่เจ้านายเจ้าชู้จ๊ะ ฉัตรวียังจี้ไม่เลิก ทั้งคู่นอกจากงานบริษัทแล้ว ฉันกลัวจะกลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่ต้องจัดคิวให้สาวๆของเขาอะดิ โอ้โห ไม่ต้องไปเรียนหรอกปริญญาเอก แกได้มาหนึ่งใบแล้วจ้ะ เอกวิชามโน <laughs> สาวๆพากันหัวเราะไปกับคำพูดของวนัส เฮ้ย ถ้าตอนทำงานในไทย ฉันอยากอยู่ทีม marketing ที่ธาดากรุ๊ปมากกว่านี้นา ปริยฉัตรก็ยังงองแงไม่เลิก เอาน่า คิดซะว่ากลับมาทำภารกิจ แกต้องล้วงไพ่ลับของแม่แกออกมาให้ได้ แล้วเราค่อยใช้มันเป็นใบเบิกทางไปสู่อิสรภาพ ฉัตรวีชี้ทางก่อนยกแก้วขึ้นดื่ม แค่เข้าไปก็ผิดวิธีแล้ว โคตรไม่ชอบเลย ไม่ผิดก็มีคนไปส่งใบสมัครเหมือนแกไม่ใช่หรอ ไม่อย่างนั้นผู้ช่วยของเขาคงไม่บอกให้คัดคนสวยๆหรอก ส่งเหมือนกันแล้วไงวะ ไอ้เพลง ถึงยังไงคุณป้านาราก็ล็อกมงให้นางสาวปริยฉัตรอัครธานนท์แล้วจ้า เฮ้ย เจ้าตัวถึงกับถอนหายใจยาว เฮ้ย เจ้ถอนหายใจตามยายปรางทำไมอะวนัสถาม หนักใจ มีน้องคิดมโน ตีตนไปก่อนไข้หรือเปล่า มันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ลองไหลตามน้ำดูก่อนไหม ค่อยว่ากัน เออ ตามเจ้ว่าเหอะชะนี ปริยฉัตรเลยได้แต่ทำหน้าบูด ไม่รู้ทำไม ในใจถึงกลัวการกลับมาพบหน้าเขานัก งอนน่ะหรอ งอนทำไมไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย พี่เขาก็บอกแล้วว่าต้องกลับไปเรียนต่อ เฮ้อ แต่จู่ๆก็ไป ไม่มาเจอ ไม่มาบอกลากันสักคำ แชทถามอะไรไปก็ไม่เคยตอบ วันดีคืนดี ไอดีที่ใช้ติดต่อกันของเขาก็หายไปอย่างนั้น เขายุ่ง จบนะ ปราง พอพอเบรกเรื่องเครียดและไปแดนกันดีกว่า วนัทว่าพร้อมหิ้วปีกฉัตรวีและปริยฉัตรยืนขึ้นพร้อมกัน แกพาไอ้ปรางกับพี่หญิงไปก่อน ฉันกับไอ้เพลงขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บ แล้วฉัตรวีก็เดินแยกไปกับเพื่อนอีกคน วางเรื่องอนาคตของแกไว้ที่โต๊ะ แล้วไปเบียดผู้ชาย แก้เครียดกัน ไป สองสาวตะโกนพร้อมกันเสียงดัง แล้วทั้งสามคนจึงก้าวออกจากโซฟาทันที คิดถึงโมเมนต์แบบนี้จริงๆเลย ไม่มีที่ไหนสนุก ถ้าไม่มีพวกแก แน่สิชะนีว่าแต่คืนเนี้ย อย่าลืมนะ ถ้าตกผู้ชายได้ ส่งมาให้ฉันเช็คก่อน อุ๊ย ไม่ทันขาดคำ ปริยฉัตรก็ถอยหลังไปชนอกคนตัวสูงด้านหลังเข้า ขอโทษครับ ฉันก็ขอโทษค่ะ หล่อมาก ห้ามแกปล่อยผ่านเด็ดขาด พรายกระซิบข้างหู ทำปริยฉัตรไปไม่เป็น แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่า ไอ้เพื่อนบ้า เจ็บตรงไหนไหมครับ ข้อเท้าไม่ได้พลิกใช่ไหม ผมเห็นคุณเซ ไม่ค่ะ มาคนเดียวเหรอคะ วนัชชิงถาม หลังจากมองไปรอบๆในรัศมีใกล้ตัว เห็นสาวๆ ทั้งร่างหญิงและร่างชาย ซึ่งดูแล้วไม่น่าใช่เพื่อนของชายหนุ่มเลย เบาได้เบานะกระเทย ปริยฉัตรกระซิบปรามเพื่อนบ้าง อ้อมมากับเพื่อนครับ แกล้งผู้ชายด้านบน ชายหนุ่มชี้ขึ้นไปยังชั้นสอง สาวๆ จึงเงยหน้าขึ้นมองตาม พี่พล มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ถึงไม่เห็นหน้าเต็มๆ แต่แค่เสี้ยวหน้า เธอก็จำเขาได้แล้ว ครับ นั่นเพื่อนๆของคุณเหรอคะ ครับ มีทั้งเพื่อนผมแล้วก็เพื่อนเจ้านาย เพื่อนเจ้านาย ครับ คุณชัดกับคุณพลเป็นเพื่อนเจ้านาย ส่วนผมนัดนะครับ โลกกลมๆ ไม่ทันไร ก็แทบจะเข้าใกล้คุณว่าที่เจ้านายสละ เราลองผูกมิตรกับพวกเขาดูดีไหมชะนี วรรณกระซิบอีกครั้ง ก่อนจะถูกยานิสาดึงตัวออกห่างปริยฉัตร แกขยับมาเต้นทางนี้ ไปเบียดไอ้ปรางเพื่อ เดี๋ยวน้องก็ชนคุณเขาอีกรอบหรอก พอเพื่อนขยับห่างออกไป คุณที่ยืนชิดกันก็มีเพียงสองหนุ่มสาวเท่านั้น ปริยฉัตรหันไปยิ้มกว้างให้กับณัฐรัตน์เพื่อตอบรับไมตรี ปรางค่ะ เอิร์ธแล้วเพื่อนๆของคุณจะตามลงมาไหมคะเนี่ย อ๋อไม่รู้สิครับ ถ้าข้างล่างมีคนสวยถูกใจพวกเขา คงตามมามั้งครับ ปริยฉัตรเผยอปากอยากโต้ตอบ แต่ก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาคุยกับอีกฝ่าย แถมในใจก็เอาแต่ปักไปที่คนคนเดียว อ้อผู้ชายนี่เนอะ ชอบคนสวยคงไม่ใช่เรื่องแปลก <laughs> เออค่ะ คุณตามสบายนะคะ ฉันไม่กลัวแล้วค่ะ จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอยืดเส้นยืดสายข้างๆพวกคุณ ยินดีค่ะ เป็นวนัสที่โผล่หน้าเข้ามาตอบแทนเพื่อนสาวของเธอ จนพี่สาวข้างๆ ต้องรีบดึงคอเสื้อกลับอีกครั้ง เบาๆ กระเทย เกินจริตหญิงตลอด ปริยฉัตรเลยต้องยิ้มเป็นเชิงขอโทษ อ๋อ ถ้าไม่กลัวเพื่อนฉันก็ตามสบายค่ะ ไม่กลัวครับ น่ารักดี ไว้ผู้ชายชม <laughs> หลังจากนั้นเลยกลายเป็นว่าณัฐรัตน์ก็เข้าขากับแก๊งสาวๆไปโดยปริยาย ชายหนุ่มไม่ได้ออกตัวแรง ลุกใกล้ปริยฉัตรจนผิดสังเกต เขาทำเพียงชวนเธอคุยไปเรื่อยเท่านั้น จนกระทั่งสาวๆเมื่อย ต่างฝ่ายจึงแยกย้ายกันกลับโต๊ะ กลุ่มสาวๆกลับมานั่งดื่มที่โต๊ะของพวกเธอต่ออีก1 ชั่วโมง ฉัตรวีก็ขอกลับก่อน เพราะพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้า ส่วนเพื่อนที่เหลือพวกเธอไม่ต้องทำงานเช้า เลยนั่งเมาส์กันต่อจนร้านใกล้ปิด แกดึกมาก เมาส์จนลืมไปเลยว่าเหลือแค่สามสาว แถมสวยด้วย นั่นสิ วีวี นั่งแท็กซี่3 คนไปนอนบ้านเจ้กันเถอะ ไม่อยากแยกกัน กลัวอันตรายอ่ะ ตามนั้นค่ะ ไปลุกคชนี ไปเมาต่อที่บ้านพี่หญิง จ้า ปริยฉัตรลุกขึ้น และออกจากโซฟาก่อนเป็นคนแรก ไอ้พลระวัง ทว่าเสียงเตือนนั้นกลับไม่ช่วยอะไร เพราะคนเมาตัวใหญ่ได้ผลักคนตัวเล็กกว่าชิดผนังไปแล้ว ปริยฉัตรตกใจมาก จึงเอามือผลักอกอีกฝ่ายออกทันที ไอ้พิพล แต่ความทุลักทุเลของคนเมาทำให้เขายืนตรงไม่ได้ เลยต้องเอียงตัวกลับมาซบเธออีกครั้ง ตอนแรกหน้าโดนไหลว่าตกใจแล้ว แต่รอบสองนี่สิ ไอ้หน้านั้นดันซุกลงมาเต็มอกของเธอ ทำเอาคนช็อก ได้แต่ยืนอึ้งให้เขากอดอยู่อย่างนั้นนานนับนาที อะ ไอ้คนนิสัยไม่ดี กล้าดียังไง มาดูดตรงนี้ของฉัน